สวัสดีครับ แฟนพันธุ์แท้หางไม้ไผ่หวานครับ มื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านหนองถ่ม ตำบลดู่ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษแล้วครับ เป็นบุญประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 นิ้ว 3 นิ้วครับพี่น้องครับ เป็นบั้งแรกแหกหมานครับ สำหรับฐานนี้ครับพี่น้องครับ เป็นขนาดท่อ 3 นิ้วครับพี่น้องครับ บั้งแรกแหกหมานครับ มื้อนี้เป็นบั้งไฟบั้งแรกครับ ทีมงานสมหวังเบิกฟ้านะครับ แฟนพันธุ์แท้หางไม้ไผ่หวานครับ ขนาดท่อเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้วครับพี่น้องครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลดู่นะครับ
เป็นทีมงานสมหวังเบิกฟ้านะครับ บั้งไฟจากอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทีมงานสมหวังเบิกฟ้าครับ ผู้เพิ่นอยู่ข้างบนนั่นแหละ กำลังตกแต่งนะครับ รอติดตามครับพี่น้องครับ บั้งแรกแหกหมานนะครับ งานบุญประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ บ้านหนองถ่ม ตำบลดู่ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เขาแล้วสองหางนะครับ นารินทร์ ครับประกาศ
บรรยากาศหน้าฐานครับพี่น้องครับ ฝั่งนั้นก็มีหมอลำซิ่งครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักม่วนก็ฟังพุ้นครับพี่น้องครับ
สนใจมาเข้านะครับ มือใครคม ชิงความเป็นหนึ่งนะครับ รางวัล
ตอนนี้นะครับ หน้าฐานผ่านไปแล้ว 50% ครับพี่น้องครับ เหลือ 50% ครับ นับถอยหลัง สมหวังเบิกฟ้าแล้วครับ จากอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ บั้งแรกแหกหมานครับ เอาละครับ หน้าฐานตอนนี้ครับ 80% ครับพี่น้องครับ รอแค่สัญญาณความพร้อมจากทีมงานสมหวังเบิกฟ้าครับพี่น้องครับ เอาละครับ พี่เลี้ยงถอยออกจากฐานนะครับ คนข้างบนต่อเรียบร้อยครับพี่น้องครับ รอแค่สัญญาณจากธงแดงลงธงเขียวขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ จากกรรมการ พี่น้องถอยออกห่างๆ ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง พี่เลี้ยงถอยออกจากฐาน บอกลาเจ้าที่เจ้าฐาน
พี่เลี้ยงทำการสอดต่อ จมต่อสายไฟแล้วนะครับ นี่คืองานบุญประเพณีบั้งไฟ ของพี่ของน้อง ชุมชนตำบลดู่ ของปี 66 นะครับ ขุนหาญเรดาร์ ทำการตัดสินกับพี่กับน้อง บั้งแรกของรายการ สมหวังเบิกฟ้า ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลาย สาม สอง หนึ่ง ไป
ไปได้สุดครับพี่น้องครับ
ต่อไป ต่อไป
ลำครับพี่น้อง จังหวะสุดท้าย มันสิได้อยู่ได้บ่แค่นั้นละ
มันสิทางลงใช่ไหมครับ ย้อนหลังฟ้าดำนะครับ
เอาละครับ บั้งแรกครับ ก้าวยาวครับพี่น้องครับ ไฟจมนิดนึงครับพี่น้องครับ
ไฟมันจม
ไฟจมครับพี่น้องครับ จมลงมาเลย หัวเป็นตัวเดิน ระดับปลายไม้ครับพี่น้องครับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ตับ
213 ครับ
213 คะแนนครับ บั้งแรกแหกหมานครับ